เขาเขาเห็นเขาร่วมมือ ร่วมมือ
อืม อันนี้เนื้อหมูนี่จะเป็นส่วนไหนของเอ่อของหมูครับเนี่ย
ส่วนสะโพกค่ะ
สะโพก
มันนิดหน่อย
สะโพกติดมัน หมูแดดเดียวนะครับ เจ้านี้รสชาติอร่อยครับ อันนี้กล่องยี่สิบนะครับเนี่ย อันนี้ถ้าเป็นหมูเปล่านี่เท่าไหร่ครับ อ๋อกล่องนี้ห้าสิบกล่องใหญ่นี้หนึ่งร้อยนะครับ
บาทเลยค่ะ
นี่ยี่สิบ ยิ้ม
ขึ้นไปเลยเหลือแค่นี้แล้วนะจ๊ะ กินก่อนครับ ก่อน ปกติขายถุงยี่ห้านะครับ
ถ้าถูกใจแล้วค่อยซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ
ใหม่เลยครับพี่ไม่มีเก่าเลยครับไม่มีหู
วันนี้พิเศษนะคะ วันสงกรานต์นะคะ ซื้อสี่แถมหนึ่งนะคะ
ซื้อสี่แถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ วันนี้เลยค่ะ
อืม
นี้ครบรอบหกสิบปีร้านมีกรอบใบชาติครับ
พิเศษเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
อยู่อยู่มาหกสิบปีแล้วเหรอ
ตั้งแต่ยีทวดครับ
ฮะ
ตั้งแต่ยีทวดเลย
จริงป่ะ
เป็นสูตรของยายทวดแต่วันเนี้ย
โอ้
ครบรอบยี่สิบปีที่ยายทวดเสีย
อืม
ก็เลยแถมด้วย
สูตรหกสิบปี เราจะบอกว่าเราขายมาหกสิบปีไม่ได้เออ
ร้านของร้าน
สูตรของยายทวดนะครับ วันนี้พิเศษร้อยแถมหนึ่งถุง
เป็นห้าถึงร้อยเลย อะไรคะ
แก้ว ไปเลย มาดี
ปลาแดดเดียวพี่ป๋องนะครับ อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
ไส้กรอกครับไส้กรอกครับไส้กรอกอีสานครับ
ไส้กรอกอีสาน
ครับ
อืม
ขายไส้กรอกอีสานนะครับ
อันนี้ถ้าถ้าถ้ากินแล้วว่าอีสานได้บ่
ต้องลองชิมดูก่อนนะครับ ว่ากินแล้วปุ๊บจะพูดได้ไหม
โอ้ต้องลองชิมเหรอ
ครับ
อืม
ลองชิมดูครับลองชิมดูดิ
บอบอบอ
อ้าว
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 ยังไม่ทันได้กินเลยดูดิ
ไม่ได้กินเลยนะเนี่ยพูดบอบอบอแล้ว
<laughs>
โอ้
อืมแค่ได้กินนะเนี่ย
แค่ได้กินพูดได้แล้ว บอบอบอ
บอบอบอ นี่ไม้สิบบาทนะครับ
ที่บ้านครับไส้กรอกอีสานครับ
สิบบาทสองลูกอันนี้อร่อยนะครับนี่กิน
ถ้ากินพอกินปุ๊บแซ่บบอแซ่บบอหรอ
แซ่บบอแซ่บอยู่ กินกับพริกนะครับแล้วก็ ผักกะหล่ำ
กำลังกรอบ
กะหล่ำกรอบๆนะครับ
ถึงหน้าตาไม่ใช่คนอีสานนะแต่ขายไส้กรอกอีสาน
ห่วยแมนบอ
แม่นอยู่
<laughs>
แม่นอยู่
นี่ ไส้กรอกอีสานนะครับนี่พี่ปองขายเองนะครับไม้ละสิบบาท นี่ขนมเค้กอร่อยซอยแปดนะครับเค้กลาวา เค้กหน้านิ่มนะครับ สีสันน่ากินนะครับ เนื้อเค้กจะนุ่มๆนะครับ แล้วก็มีขนมเปี๊ยะนะครับ กล่องเล็กกล่องใหญ่ ถัดมาจะเป็นซาลาเปานะครับซาลาเปา
สองร้อยเท่านั้นจ้า สองร้อยจะสองร้อย เป็ดตัวใหญ่ๆเลยจ้า
เอ အကုန်လုံးတရားတစ်
เป็ดตัวใหญ่ๆเลยสองร้อยจะสองร้อย
ဟုတ်တယ်မေကြီးကြီးပါ
สองร้อยจ้าตัวใหญ่ๆ
လေးရာ တစ်ရာ့တစ်ဆယ် တဝယ်ပေါ့
ไก่ค่ะ
กุ้ยช่ายทอด ขนมบ้าบินนะครับ
กล่องหนึ่งนะจ๊ะสักครู่นะจ๊ะ
เมื่อกี้ไปกล่องแล้ว
เมื่อกี้พี่ก็
ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับเดี๋ยวใส่ถุงเดิม
วันนี้กุ้งอบไม่มานะครับ